กูนี่ตาลายแล้ว
มาดู
กูนี่ตาลายปลือเลยอะ
ตาลายปือคือเหี้ยอะไร
อะไรกูเลยวะ
ตาปลือแล้วก็ตาลายด้วย
ตาลายปรือ
พวกมึงมันโดดกะโหลกอุ๊ย
<laughs> มึงก็ลวงไปด้วยแหละ
เย่เย่ผ่านแล้วโว้ย ยังไม่จบค่ะ
ผ่านไปหนึ่ง section
เตยก็คิดว่ามันจะจบ แต่มันยังไม่จบ มันไม่เราไปทางนี้ไหมทางนี้เขาไม่ไปกันอ่ะ
นี่นี่นี่
โอ๊ยแล้วมึงจะเอากูไปทำไมเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเตยเอากูขึ้นก่อนนะเตย
มึงนั่นแหละปล่อย
ไม่ปล่อย
เดี๋ยวปล่อยหนูก่อน
ไม่ปล่อยเตย
เอ้ยมึงรอจับอันนั้นมึงรอจับอันนั้นมึงรอจับ โอ๊ย
เตย
นี่เราจับอันนี้ เออโอ๊ย
นี่นี่ได้แล้ว
ขึ้นมา
มึงปล่อยหรือมึงมาโดดใหม่ง่ายกว่าปะ
นี่ไงคนเรา <laughs> มึงตกมาช่วยอีกแล้ว
คือ เพื่อนโอ๊ย
ตกมาช่วยอีก
โอ้
ตกมาช่วยอีกแล้ว
มึงเอาอีกแล้วมึงทำแบบนี้อีกแล้ว
ก็มงกุฎมึงสูงอ่ะมันก็เลยขึ้นมาโดนอ่ะ
จะต่อหรือเปล่าต่อ ค่ะเราจะต่อจนกว่าเราจะจบในแต่ละด่านไปเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
มึงมันเหมือน มึงมันเหมือนเครื่องเล่นในดรีมเวิลด์เลยอ่ะ
เค ร
นาโตะคุงเราจะไปช่วยนายบ้าง อ้าวไปแล้ว
ชอบฉากแบบนี้ล่วงสาม
เร็วโต
เฮ้ยมีคนเขาชอบแบบล่วงสามว่ะ
เร็วโต
สามัคคีคือพัง
เร็วโตเชื่อเรา
ใช่
เชื่อมั่นในเรานะ
สโลแกน สโลแกนแก๊งนี้คือสามัคคีคือพัง
มาเร็ว ใครก็ได้ เออเร็วโตเราตอบแทนบุญคุณนายแล้วนะ
โอ้ยเฮียแม่งเหวี่ยงจัดเลยอ่ะ
เครื่องเล่นดรีมเวิลด์สไตล์เอก เร็วๆ
พวกกะโหลกที่แต่พวกกะโหลกอะไรที่โดดไม่ได้
เฮ้ยมึงอย่าให้มันโดดอย่าให้มันโดดอย่าให้มันโดด
มันจะเกาะมึงร่วงไปด้วยแหละ
มึงนี่เนาะ นักนะนักนะนักนะ
เฮ้ยเฮ้ย นักนะ เผลอไม่ได้มึงอ่ะจับอีต่อไว้ก่อน
เอ้ย มันขึ้นฝั่งนี้หรือมันขึ้นฝั่งนู้น
นั่นน่ะเดะ มันต้องมาฝั่งนี้ก่อนแล้วเข้าไปฝั่งนู้น
หรือว่ามันต้องมีคนอยู่ฝั่งนู้นด้วยอ่ะ มึง น่ะนารูโตะไปฝั่งนู้นแล้วน่ะ เรียบร้อยแล้วเปิดแล้ว
เย้
แล้วนารูโตะคุงก็ต้องโดดมาใหม่ สู้ๆนะ
เราตกก่อน
แล้วกูก็เผลอเข้า safe มาละ
สิเราง่วง เธอนี่
กี่โมงแล้ววะ
ง่วงอีกแล้วเหรอมึงอะฮะง่วงอีกแล้วเหรอ5 ทุ่มเองนะฮะ
อย่าทำแบบนี้
โตยังเกาะอยู่
ไปช่วยนางตัวไปมึงอะ
ไหนอะ
นู่นน่ะเห็นปะ
อุ้ย เป็นไรกู save ตรงนี้
เฮ้ยเฮียว่า
กู save ตรงนี้
กูว่าปล่อยตกตกตกขึ้นได้เหรอตก
ตกขึ้นได้ เตยเขาไปทำอะไรตรงนั้นมันอะ
ช่วยโตะไง
อืมสุดยอด
แต่มีขออุ้มหน่อย
เราต้องไม่ทิ้งทอดทิ้งเพื่อนร่วมทีมดีวะ
ได้จ้า อุ้มได้
ไม่งั้นมันจะไหม้
ทอดทิ้ง
ลอยเปล่าวะ
ลอย
เพื่อนไม่เคยทิ้งกันใช่ค่ะ แต่ว่าใช้กับตี้นี้ไม่ได้นะนามิแม่งทิ้งตลอด
ไม่เคยทิ้งเลยมึงมีนารูโตะอยู่แล้วไง
เรียบร้อยทิ้งตัว
อ๋อ รอก่อน รอ cooldown นารูโตะก่อน ใช่ใช่ใช่โดดขึ้นไอ้นั่นอะมึง
เนี่ยเราเกาะตอนที่มันปั๊มก็ได้
เอ้ยไปไม่ถึง เตยไปก่อนแล้วรอก่อนรอตรงเนี้ยแหละ ขึ้นปูหนีบ เตยกลับมาเหรอกลับมาทำไมอะ
กูไม่รู้ว่ามันจะกลับมา
ไม่ลงอ่ะ
มึงกลับมาทำไมก่อน
ไม่รู้ว่ามันจะกลับมา
มึงต้องลงแล้วมึงก็ต้องไปอีกอันนึง
มัน
โอ้ยโดน
มึงไม่รู้ว่ามันจะกลับมาไม่ได้มันต้องกลับมาเว้นพวกกูจะไปยังไง
โอ้ย ไอ้เหี้ยโดนทับเอ้าทำไมไม่ปล่อยอ่ะ
อ้าว แล้วทำไม อ่ะเหอะกู save แล้ว
อืม อะไรก็ไม่รู้
มัน bug นะจ๊ะ
มึงช่วยกูด้วย
ทำไม
กระเป๋ากูติดสายพาน
เราตกคุกช่วยด้วยมันนิสัยไม่ดีช่วยเราด้วย เออให้มันรู้บ้าง
อะไร
มึงจะทำแบบนั้นไม่ได้ มึงไม่พอใจที่นารูโตะช่วยกูแล้วมึงจะไปดึงเขาทิ้งอย่างนั้นไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ตรงนี้ลงได้เหรอวะ
ลงไปดิ
เอ้า
อะไรก็ไม่ได้
ลง อืมเออ นี่ไอ้พวงมาลัยเนี่ยทำอะไร
เฮ้ยมึงพวงมาลัยกูติด มึงออกไม่ได้
เฮ้ย เชี่ย
มาใช่ไหมเนี่ยหนูช้าไป2 ชั่วโมงแต่ว่ายังได้อยู่
หนูจะช้าไป2 ชั่วโมง
ใช่หนูช้าไป2 ชั่วโมงแต่ว่ายังได้อยู่เพราะว่า
อ้าว
กว่าพี่จะผ่านด่านนี้ไปก็น่าจะอีกหลายชั่วโมง
เฮ้ยเดี๋ยวเราก็ผ่านแล้วเตยนี่อะไรเนี่ย
ไม่รู้หยิบไปดิ
มันหยิบได้เหรอวะเอามาปล่อยดิ
กูเมื่อยแล้วเนี่ย อ่ะไปแล้ว
มันเลื่อนไม่ได้แล้วมั้ง
อ๋อเหรอ มัน
มันต้องให้มันเป็นสีเหลืองอ่ะ
เนี่ยอะ
วาง
ถึงปะ ใครโดดอยู่ตรงนั้นน่ะเอกปะ
อ๋อมันวางไว้ตรงไหนมันก็วางไว้เลยนี่
โอ้ยเฮีย ลื่น
เฮ้ยเฮ้อติดอะ รีบโดดเร็ว เราติดบั๊กอยู่ตรงนี้
<laughs> น่ากลัว
เออ น้องคนนั้นโอ้ย ขึ้นได้
พวกมึงด้วยนะ พวกมึงด้วยนะ อีต่อมึงเลิกล้อฟรีตรงนั้นสักทีเถอะกูขอร้อง
มึงเมาส์ทำไมเมาส์กูเลื่อนไม่ขึ้นแล้ววะ
เมาส์พังแล้วมั้ง
ไม่มันติดไอ้นี่
อ่ะ
กดนี่หรอ
ขอบคุณมากนารูโตะ นารูโตะ ที่ช่วยกูออกจากบั๊ก แม่สาวน้อย
อ้าว
<laughs> มึงทำอะไร
มึงไปให้ได้แล้วมาหัวเราะยอกกูอะไปให้ได้แล้วมึงอะ
ข่วย
เกมวนไปร้อยรอบปลดล็อก skill ตาทอง
อะไร
skin ตาทอง
ใครเอาทองบ้างเราจะโยนทองลงไปนะทุกคน
เดี๋ยวเลย
เอกโยนลงมาเลย
ปิ้ว
เออเอา
อุ้ยเหลือทองอีกหนึ่งอันเหลือทองอีกหนึ่งอัน
อืม นี่
อีต่อแม่งโดดมั่ว
มึงดึงขากูอย่าให้กูได้พูด
อย่าได้ขำดิโดดไม่ได้แล้ว
ใครทำมึงมึงทำตัวเองทั้งนั้นเลยนะ
เอาไปให้
เอาต่อเอาไว้ไหนเอ่ย
โอ้ย เครียดอะไรเนี่ย
เผาหัว เอาไปไหนอะอ๋อ
เอ็กเอ็ก
เผาเหรอ
ไอ้เหี้ยทัน
เตยเป็นอะไรตายตายหรือยังก่อน
ทันวะ
ตายหรือยังก่อน
กูลุ้นไอ้เหี้ย
นารูโตะคุง
เอ้ยไม่ มันต้องเปิดตรงนี้ให้ได้
ใช่มันต้องเปิดตรงนั้นอะเตยเตยเอามาอีกรอบดิไอ้เชี่ยตรงนี้จะถึงปะ
อีเอกไอ้เหี้ยกูไปแค่นั้นกูก็จะตายแล้วนะ
มึงทำอะไรกันล่ะ
มึงดูนะเดี๋ยวมึงดูกูว่ามึงอยากรู้ที่มาของเสียงนั้น
ไหน <laughs> อ่ะโอเค
เอาไป
เร็ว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 อย่าให้มันแข็งเร็ว
กูว่าเลย เดี๋ยว
เร็วเตยเร็วเร็ว
เตยเตยต้องสูงเตยสูงไว้ก่อนโอเค
โดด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 
เออ
เออถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ยเฮียหล่น
แล้วเดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ย
เทียน
แล้วเขาโคตรใช้แรงงานผู้หญิงอะไอ้เหี้ย
กู
อีเอกอะ มันล่วงครบแล้วจ้า
หมดแล้วนะ
แล้วต่อเอาไว้ไหนเอ่ย
โอ๊ย เครียดอะไรเนี่ย
เผาหัว เอาไปไหนอะอ๋อ
เอ็กเอ็ก
เผาเหรอ
ไอ้เหี้ยทัน
เตยเป็นอะไรตายตายหรือยังก่อน
ทันวะ <laughs>
ตายหรือยังก่อน
กูลุ้นไอ้เหี้ย เอ้ยไม่
ตกกู
มันต้องเปิดตรงนี้ให้ได้
ใช่มันต้องเปิดตรงนั้นอะเตยเอามาอีกรอบดิไอ้เชี่ยตรงนี้จะถึงปะ
อีเอกไอ้เหี้ยกูไปแค่นั้นกูก็จะตายแล้วนะ
มึงทำอะไรกันล่ะ
มึงดูนะเดี๋ยวมึงดูกูว่ามึงอยากรู้ที่มาของเสียงนั้น
ไหน
ไอ้
เอาโอเค
เร็ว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 อย่าให้มันแข็งเร็ว
กูว่า เดี๋ยวกูกำลังวิ่งกูกำลังวิ่ง
เร็วเตยเร็วเร็ว
กูกำลังวิ่งวิ่งวิ่ง
เตยเตยต้องสูงเตยสูงไปก่อน
โดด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 
เอ้ย
โอเค
โอ้
เออถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ย โอ้ย
พี่
เฮ้ยเฮียหล่น
แล้วเดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ย
เพี้ยน
เตยไปเอาอันนี้มาใหม่ปะ
มันถึงจริงๆโถ skill play น้องไม่ถึงขั้น เดี๋ยว
มันถึงแล้วมันถึงแหละแต่เมื่อกี้โดดพลาดไงมันต้องเอามาวางตรงนี้ก่อนอันนึงอะ
นามิ
เอา
มึงไม่คิดจะมาทางนี้เหรอ
เพื่อไปนู่น
อ๋อเตย
แล้วเมื่อกี้เตยมันก็เลยเสียงเป็นอย่างนั้นไง
อ๋อโอเค อีต่อเราจะโดดขึ้นไปยังไงวะมันต้องมาจากตรงนู้นหรือเปล่านู่นน่ะจากไอ้พวกนู้นน่ะ
มึงก็ไป
เฮ้ยเฮียกูหล่น
มึงต้องมาจากอันนี้
เอก
เอาเหรอ
เหี้ยกูเหนื่อยนะเนี่ย
เฮ้ยนั่นน่ะโตไปได้แล้ว
กูเหนื่อย เจ็บกว่าการอกหักก็คือเล่นเกมไม่ผ่านด่านใช่ค่ะ
มึง ประเด็นคือทำไมต้องให้ถึงมือนารูโตะก่อน
ให้โตแล้วกันเฮีย
เอา
แล้วมึงดูเตย
เอามาแล้ว เรามาแล้ว
ถึงเปล่าวะเราอะตรงนี้
เออ
ได้ปะ
เออสุดยอด
เฮ้ยได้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 
แล้วกูก็ต้องลากไปอันนู้นอีกอ๋อไม่ต้องอันนู้นมาเปิดได้แล้วโอเค
เออนู่นได้แล้ว
นอน นอนเช้าแน่ๆวันนี้นั่นน่ะสิ
ปั่น
เนี่ยให้โตโดดตรงนี้แล้วก็ไปเอาของลงมา
น้ำตาคาเบ้า น้ำตาคา
นี่ไงเราทำให้
เห็นไหม
เบ้า
โตะพอดี
ใช่กูบอกแล้วว่าต้องมาจากทางนู้นเห็นไหม
เขาไม่รักเราแล้ว
มึงมันเหนื่อยวะทำไมถึงเหนื่อยขนาดนี้วะ
ไปละ
ใครเข้าด่าน
อุ้ย อย่าเพื่อนเพื่อนอย่าฆ่าตัวตายเพื่อน
บ้าบอนี่มา
ไม่ตายหรอกในนั้นยังมีของนารูโตะเอาวิทยุลงมาอ๋อมันมีเฟืองกับวิทยุ
ไม่นะ
ใช่
นารูโตะ
ไหนมึงบอกไม่ตายไง
ก็กูเห็นนารูโตะลงไปอ่ะนารูโตะก็ไม่บอกกูว่าตาย
ไอ้เหี้ยหลอกลวงชี้ผาย
เสร็จแล้วไปทำอะไร ไปเผาเหรอ
ทุกคนเต้น
เผาแหละ
โยกค่ะ โยกเบา
ใช่เหรออย่าพึ่งนะ
ฮึบฮึบโจ๊ะโจ๊ะ อะไร
ๆโจเหี้ยมึงฟังเพลงเนี่ยมึงฟังเพลง
โอเคเผา
มึงยังมาฮึบฮึบโจโจอยู่นั่น
กูไม่ได้ยินเพลงกูปิดเสียง
อ่ะ อ้าไป
ฮึบฮึบ
อ้าไปเดอ้าไปเดฮู เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่โจ๊ะโจ๊ะ
ฮึบโจ
ไอชีฟเมนต์อะไรวะ
เผาของ
Achievement โจโจ
Have to get fire
เตยมึงจะเอาวิทยุไปเผาเหรอหรือต้องเอาวิทยุไปเผาไว้เฮียเพลงไม่เพอเลยสัตว์เผาแม่ง
ลืมละโยกค่ะไปค่ะทุกคน โยโยโย
ยกไอ้เหี้ยอะไรล่ะมึงดูวิทยุมึงอะ
โตอย่าวิทยุเราไป โอ้ย ขอไปดูเนื้อกันนึง
ไม่ต้อง
เสร็จแล้วไปทำอะไร
ทุกคนเต้น
ไปเผา
โอ้
โยกค่ะ
เผาแหละ
โยกเบาๆ
ใช่เหรออย่าพึ่งนะ
ฮึบฮึบโจ๊ะโจ๊ะ
โจเฮียมึงฟังเพลงเนี่ยมึงฟังเพลง
โอเคเผา
มึงอย่ามาฮึบฮึบโจโจอยู่นั่น
กูไม่ได้ยินเพลงกูปิดเสียง
นะ อ้าไปอ้าไปเด็อ้าไปเด็ฮูฮู
ฮึบฮึบ
เอ๊ะเอ๊ะ
โจ๊ะโจ๊ะ
ฮึบโจ
ไอ้จิบเมนอะไรวะ
เผาของ
Have to get fire
Achievement โจโจ
เอ้ยมึงจะเอาวิทยุไปเผาเหรอหรือต้องเอาวิทยุไปเผาไว้เฮียเพลงไม่เพอเลยสัตว์เผาแม่ง
ลืมละโยกค่ะไปค่ะทุกคน โยโยโย
โยเหี้ยอะไรล่ะมึงดูวิทยุมึงนะ
โตอย่าวิทยุเราไป
วิทยุ
อย่า
ขึ้นไปหยิบ
เต้นแอ
ปล่อยเลย
ทุกคน
โรบิกนะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ต้องให้
ได้เหรอ
ได้ปล่อยเลยกูเอาหัวดันอยู่
นี่ไง เนี่ยปล่อยเลย
ป่วยเอ้ย
ต้องให้โดนด่าถึงจะหยุดโจ๊ะ
โอ้
โยโยโย อ้าไป
โย มึงไม่เป็น
อ้าไป
อุ้ม
ดูกู มึงนี่มันมั่วจริงๆนี่
อะเด็ก อะเด็กกูดูมึงอยู่ ไอ้สัส
ไอ้เฟืองเฮียนี่แม่ง
ไม่ต่างกับกู
เดี๋ยวกูไปเองนะเดี๋ยวกูไป
นี่นี่กูขึ้นมาแล้วกูขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เออเออ
เออขึ้นไปแล้วก็ส่งคนหนึ่งแล้วให้ข้างบนหยิบแล้วโยนลงไป
เออ เฮ้ยแล้ว
เออปล่อย ปล่อยสิปล่อยไอ้เหี้ยนี่มัน ดื้อด้านปล่อย
จบยังเราอะ
จบยัง
สรุปของเกิดใหม่
นี่มันโดดลงได้แล้วอ้าว
ไม่ได้
มันโดดลงตายไง
โอ้ย
บูชายัน อะไรอีกอะ
กูว่าตรงเนี้ยมันต้องเอาไว้ทำอะไรสักอย่าง
ใช่ไหมไม่งั้นมันจะมีรูไว้ทำไมวะหรือว่าเอาไอ้สามอันนี้มาวางวะมึง เนี่ยมันดูเป็นสี่เหลี่ยมอะ
ลอง
เนี่ยไอ้สามอันนั้นอะน่ะสามอันแท่งๆอะ
ลองไหม
เออไม่รู้ดิ
หรอ
<laughs> กูกำลังจะกดแล้วนารูโตะเตรียมด่าพ่อกูแล้ว
มึง มึง มึง
ใช่มึงมันเป็นสีฟ้าขึ้นเลย ทุกคนสามต้องวาง โอ้โหสไตล์เอกหาทำมากไปทุเรศมากไปไปกดออก
โทษ
มันไม่ตรงอยู่ละ กดใหม่
เร็วๆ กดออกเลย
มันไม่ทัน ทันปะ อีตอง
เฮ้ยเฮ้ยนี่ฟ้าแล้วของกูฟ้าแล้วเว้ย
เออฟ้าแล้วฟ้าแล้ว
เหลือ
อ่า
อีกอันนึงอีต่อไป
อีกอันเดียวเท่านั้นอีกอันเดียวเท่านั้น
ต่อไปไม่ทันไม่ทันเอาใหม่ม
เร็วั
นช้าช้าไปถ้ามันลงปุ๊บมึงต้องเอาไปเลย
เร็ว
เอามึงก็เอาไปสิ
โอ้ยเยอะ
ไม่มีใครเท่ามึงแล้วเตย เตยเตยปล่อยเตยปล่อยลง ไม่ได้ มึงมันไม่ได้เรื่องเดี๋ยวดูกู
เอาอย่างเงี้ยลิซาดอน
พวกมึงเอาตัวออกไปนะ
อ่ะ อ่ะเด็ก
เอาตัวออกไปนะ อีต่อตัวมึงบังกูอยู่วะ
เกี่ยวอะไรมึงจับเสา
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยไอสัตว์
ไม่ มันบังมุมมองหลัง พอ
อะไรอะ
พอเถอะ
ไม่เกี่ยวเลย
อะไรอะเธอ
เมื่อกี้กระเป๋ามันบัง
ชอบเพลงเอาไปเด็เอาไปเด็เอาไปเด็
เนี่ย
เยโค
เวลามุมแหงนแล้วตัวมันบังไง
สุดยอดทุกคน นี่คือสัญลักษณ์ exit นะคะ
เราได้ออกแล้วจบแล้วเฮ้ย
นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูไปด้วย
เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย
โอ้แล้วเพื่อนก็ต้องกอดกันอย่างเงี้ยนะ แล้วจะโดดยังไงแล้วพวกกูจะโดดยังไง
ใช่
ฮะ แล้วพวกกูจะโดดยังไง
ไม่รู้ว่ากูอยู่ข้างล่าง
เตยท้อเถอะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงไปได้เอามา
มึงยังจับ
มึงโยกไปดิโยกไป
มึงเอาลงมาเถอะ
มึงลงมาเถอะนะ
มึงต่ำลงมาเลย
แล้วเอามันลงมายังไงน่ะอ๋อเดี๋ยวมันลงมาเอง
มันลงมาแล้วถ้าไม่มีคนขึ้นนะต้องพร้อมกันหนึ่งสองสาม
มันลงมาเอง
จับกันไว้ก่อน
จับไว้
เย้ทุกคน
เราได้จากลากันแล้วนะทุกคน
ไปค่ะเอายังไม่ถึงหรอ
เอา จะต้องต่อเอาถึงอันนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงโตโดนนี่
โอ้โดนหัวนี่
มึง
กูโดนหนีบด้วย
มึงหัวโตหัวโต
มึงหางกู
ปล่อยปล่อยปล่อยมันปล่อยมันงั้นปล่อยปล่อยให้มันลงไปให้มันลงไป
หางดอนกู
หัวโตไอ้เหี้ย
โอ้ย เอาแล้วทำไมไป
กูกลายเป็นมันกลายเป็นเกม18 บวกแล้วอะ
สวัสดีนารุโตะคุง
เฮ้ยมึงกูฝากหยิบวิทยุมาด้วยดิ
ไม่เอามึงไม่ต้องไปฟังเพลงโจ๊ะโจ๊ะมึงจะลงมาเพื่อหยิบวิทยุไม่ได้
โอ้โห
ไอ้ยรอก่อนนะอย่าเพิ่งนะใครเข้ากูงอน
เออไม่มีใครเข้าหรอก
งอนก็หาย
แม่งลุยไฟลงไปเหี้ย
อ่ะเป็น
สีดาแล้วหนึ่ง
หลวงปู่เข็มแล้ว
จะรอดด้วยมันจะรอดไหม
เจอละ
นาโตะคุงรอเพื่อนเราก่อนนะมันจะโจ๊ะเอ้า
เอา
เอ้าทำไม จบอ่ะใครหล่นเนาะ
ยังไม่หล่นเลยนะ
ไม่รู้
เออไม่มีใครล่วงอะเตย มึงงอนใครไม่ได้นะ
เฮ้ยมึงกูฝากหยิบวิทยุมาด้วยดิ
ไม่เอามึงไม่ต้องไปฟังเพลงโจ๊ะโจ๊ะมึงจะลงมาเพื่อหยิบวิทยุไม่ได้
โอ้โห
ไอ้ยรอก่อนนะอย่าเพิ่งนะใครเข้ากูงอน
เออไม่มีใครเข้าหรอก
งอนก็หาย
แม่งลุยไฟลงไปเหี้ย
สีดาแล้วหนึ่ง
อ่ะเป็น หลวงปู่เข็มแล้ว
เจอละ
จะรอดด้วยมันจะรอดไหม
นาโตะคุงรอเพื่อนเราก่อนนะมันจะโจ๊ะเอ้า
เอา